แบกมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
คันบ่แบกก็จะว่าของปลอม
ของปลอมอีกนี่แบกอีหลีชุดแบกกระสอบ
โอ้โอ้โทษโทษ
อ้าวได้เวลาพอดี
เต็มเต็มเลยพี่น้องเอา
อ่ะ
ตัวเลขที่ว่าเห็นตัวสามตัวเมืองเกิง
อ่ะ
เด้อพี่น้องเด้อสามตัวเมืองเกิงเลย มีหนึ่ง
อ่า เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่อง อ่ะนะ ตามแบกกระสอบพี่น้องตามแบกกระสอบอุ้ยฮือฮ่าหลายย่ามได้สิแบกย่ามได้สิแบก อ่า นะมาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานทางช่องทุกๆตัวเลขแนวทางให้ใส่วิจารณญาณในการรับชม อ่ามึง มาแล้วพี่น้องเป็นยังไงที่มาที่ไปชุดแบกกระสอบไปวันนี้ไปกันแบบด่วนๆนี่แหละพี่น้องนี่ มาแล้วพี่น้องแบกมาแล้ว อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ อ่า เมืองพี่น้อง อ่า อ่า อ่าเป็นสีแบกกระสอบยังมือนี่สินักบ่สิเบาบ่ อ่าคลิปนี้มีคำตอบ หุ่นมาแล้วพี่น้องมาแล้วหุ่นนะ อ่า มาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้ สุดแบกกระสอบแต่เดี๋ยวนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ป้า ติโท
พี่น้อง
โอ้จนเสียพี่น้องหุ่นน่ะ
โอ้โหโตโตโต
เออ
โอ้
โอ้ยสิสิแบกกระสุดแบกกระสอบขวางแท้นี่พี่น้อง
โอ้โห
อ่า
เอาพี่น้องพี่น้อง
อ่า
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้เมื่อยเมื่อย
เออ
สีเขาเมียกินบ้าน
เออ ปาดได้แบกอีหลี
ร้อยเขาเมียเท่า ร้อย
ข้าตะวินไหล
ห้าเต็มวิ่งร้อยมาร้อยเขาเมียเท่า แบกกระสอบเขาเมียบ้านเมียกินบ้านพี่น้อง
เออ เออ
เอาผู้ใดที่รอพี่น้อง
ไอรอ
โอ้โถพี่น้องเอ้ยพูด
เออ แน่นวะเออ
อ่ะเต็มเต็มเลย
เต็มมัดยันแน่นครับ
เอาเต็มเต็มเลยงวดนี้
อืมเออ
เอาพี่น้องชุดแบกกระสอบเขา
หนักความ อืม
ใครที่รอ
อ่า
งวดนี้เป็นงวดที่สาม
อ่าเอาไปว่างไว้ก่อนบ่เอาว่างไว้ก่อนพี่น้องอ่าอย่าให้มาหาเองมาบอกสู่ฟัง
อ่างวดที่สามพี่น้อง โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เออที่ไปที่มา
เพราะว่าอ่าได้มาสองงวดแล้วโอ้
เออ
อ่า
เดี๋ยวตอนที่ไปจะสิให้แบกไหมพี่น้องเออ
อ่า อ่า โอ้
อ้วนแบกที่แรกนี่คือว่าถือคักถือเนี่ยแต่มาหาเฮง
ไปแบกที่สวน
โอ้
ไปเอากล้วย
เอออันนั้น
อ่าหาหน่อไม้
กล้วยกล้วยกล้วย
อ่า
เรื่องกล้วยกล้วย
ก็เลยไปได้มา
อืม
ฝันของพี่น้อง
เออ
ฝันอยู่นี่ละ
เออ
อ่าเขาแท่งเขาแท่ง
เขา
เขาถือมีดแท่ง
เป็นคนหูจักบ่
คนหูจัก
เป็นคนหูจัก
อ่า ก็เลยว่าเอามีดแท่งนี่
เพิ่นมีมีดคือกัน
เขามีมีดก็เลยว่าเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
อ่า
เนาะแต่ว่าผู้ชาย
อ่า
ก็เลยเอาเป็นหนึ่งหกขา
ผู้ชายน้ำหา
ผู้ชายมาแท่งเฮา
ผู้ชายมาแท่ง
ผู้ชายน้ำหาน้ำหกผู้ชายสองคนเนี่ยนะ
ผู้ชายสองคน
มันเปิดออกหกขาอีหลีพี่น้อง
หัวขาตรงๆได้มือนั่น
ตรงๆเลย
เอฟซีที่ติดตามในคลิปสันนี่เห็น
อ่ะ แบกกระสอบงวดนั้น
อ่า เก้าเก้าบ้าวอีสานลงให้มึง
เข้าเต็มๆเฮ็ดชิปสั่น
อ่า
เนาะ
หกห้า
งวดที่สองมา
งวดที่สองมาอีกบาทนี่
แบกสอบมัน มันหานาที
งู กินกินด่วนๆ
เออเต็มๆเลย
เต็มเต็มอันนั้นนักคือกัน
อ่า อันนั้นก็คักคือกัน
นักก็สอบเนาะมาอีก
อ่า งวดที่สอง
ชุดใดคือมาเอง
เน้นให้
อ่า
อ่า หนึ่งศูนย์สาม
อ่า
หรือว่าสามศูนย์หนึ่ง
อืมฟันให้ตัวไหน
ก็เลยให้ศูนย์หนึ่งกับสามหนึ่ง
ให้ซ้ำนั่นพี่น้อง
อ่า เข้าเต็มเต็ม
สามหนึ่ง
เข้าเต็มเต็มเลยสามหนึ่งตรงๆเลย
อ่า สามหนึ่งตรงตรง
อ่างวดนี้พี่น้องคนรอกันเมื่อประเทศ
อืม อ่า
อ่า ว่าสิไปมอมอมือสุดท้ายแต่ว่ามือสุดท้าย รอติดตามอีกครั้งหนึ่ง
อ่าอาจจะมีที่เด็ด
มีแค่
ต้องวันแมนมือมือ
มีแท้ครับ
มือเพิ่นหมุนมาสันเถาะ
อ่า
นะวันที่เพิ่นสลากเพิ่นสิหมุนนี่แหละ
มือสุดท้ายรออีกครั้งหนึ่งแต่ว่าสุดแบกกระสอบงวดนี้
อ่า อืม
เอากันจ้าๆเลย
อ่า
แบกมาแล้วพี่น้อง
อืม
ร้อยเขาไม่เท่า
อืม
เขาเมียแล้ว
ป้า
เต็มเต็มเลย
เถอะ เออคนมาไปนำ
เออคนบ่ไป
เอาแต่เขาไป
แต่ว่างวดนี้อย่าลืมเด็ดขาดพี่น้อง อ้าวคนรอกันทั้งประเทศพี่น้องขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี ที่รอ คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าไลน์เข้ามา
อ่าเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเลขฝันเนาะมหาเฮง
อ่าอยากได้สุดแบกกระสอบ เลขฝันครับ
เลขฝันก็เลยต้องรอฝันซะก่อน
อ่า เลขฝัน
อืม
กับฝันได้แล้วล่ะพี่น้อง
โอ้
อ่า สั่งเลี้ยวเรียบร้อย
โอ้
ฟ้าวหาว่าสั่นพี่น้อง
เฝ้าหา
อ่า หาไว้เรียบร้อย
อ่า
เออ ของเอมินเจี๊ยบกา เพิ่นได้มากก็คือกัน
มันเลยที่มันตรงกันกับอ่าชุดรับแบกกระสอบมหาเฮง
อ่า
แบกกระสอบมหาเฮงนั่นผู้ที่เพิ่นฝันน่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นฝันน่ะกิ่งตกลงรถ
อ่า
เพิ่นเลยหันขึ้นไปเห็นตัวหนังสือ ทะเบียนรถสีแดงจึงคือ
อ่า ครับผม
สามห้า บ่ห้าสามศูนย์หนึ่ง
หาสามชุดหนึ่ง
อืม
เพิ่นตกรถ
ตกรถปุ๊บ
ก็เลยว่าต้องเป็นล่างแท้ๆอ่าเพราะว่าก็เลยเน้นให้ศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง
อ่าก็เลยมาลาง อ่าเพราะว่าท้ายมันสามศูนย์หนึ่ง
ครับผม
มหาเฮงเลยตัดให้มีสามหนึ่งเพราะว่าหนึ่งสามเพิ่นว่าโอกาสมันสิมายาก
อ่า อ่า
เพิ่นเล่นฟันไปที่สามหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง
ครับผม ครับผม
อ่าสำหรับงวดที่ผ่านมา
ได้รับทรัพย์กันก่อนตูเลย เนาะเต็มๆเลยเอางวดนี้งวดสิบหกกันยายนพี่น้อง
อืม อ่า
อ่าได้มาแล้ว อ่า ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วตะตองงวดผลบ่หรือว่าเพิ่งฝัน
เอา เพิ่งฝันเลยเนาะ
โอ้
เพิ่งฝันพี่น้องขั้น
อ่า
ตั้งแต่ต้นงวดนี้กะ
อ่า
ฝันอยู่แต่ว่าบ่ชัดเจน
อ่า
บ่ชัดเจน
ไม่ชัดเจน
อ่าก็เลยบ่หันได้นั่นก็เลยว่ากดรอไว้กดติดตามไว้พี่น้องอย่าพาเบื่อหน่ายกัน
อ่ามันท่านได้ชัดเจนเพราะว่ามันท่านได้ชัดเจน
มันบ่ได้ชัด เนาะอันนี้เอาเป็นน้ำจิ้มซะก่อน
ชุดน้ำจิ้มบ่
ครับผม
แบกกระสอบน้ำจิ้ม
แต่ว่าจะให้สามตัวคือเอา
สามตัวเหมือนเดิม
ตัดเอาคือเขา
อ่าตัด
อ่า
แต่ว่าทีมงานก็จะตัดให้อยู่
อ่าแต่ว่าจำได้บ่ ชุดตองวดขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ่า
เก้า หนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสาม
บอกว่าตบปีปี
อืม
อย่าลืมหนึ่งเก้า หนึ่งหก
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
แล้วก็ตูดหากัน
อ่าอันนี้ปล่อยไปแล้ว
อ่าปล่อยไปแล้วตูดหากัน
ผู้ใดที่บอกว่าติดตามตลอดติดตามถือช่องความที่
ครับ อ่า
ติดตามตลอดจะเห็นไปแล้ว
อ่า
ชุดนี้
เก้าหนึ่งสามบอกแล้วว่า เก้าหนึ่งเก้าสามอ่าหนึ่งเก้า
อ่า
กลับหัวกลับหางแล้วก็ตูดหากัน
ตู้หากันบ่มาเอง
อ่าบอกแล้วพี่น้อง
อ่า
อันนั้นคือฝันล่ะฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ตามมื้อนี้จะมาเฮ็ดคลิปลงให้ให้พี่น้องพิจารณาเอา
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
อ่าชุดแบกกระสอบคนล่อกันทั้งประเทศ
อ่า
อ่าอย่าพลาดเด็ดขาดเด็ดขาดพี่น้อง
อ่า
วันนี้ไม่มีอย่างไรดอก
ไม่มีหยังหลาย
ฝัน
อืมฝันว่างได้บ่
อ่าเอาฝันเห็นเลขเลยเนาะ
โอ้เห็นเลขเลยบ่
ว้ายบริลี่ล่านี่พี่น้องฝันเห็นเลข
อืมฝันเห็นเลย
อ่าฝันเห็นเลขเลย
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษ
อ่า แต่มันเป็นอะไรบุเกี่ยวกับโทรศัพท์ดีละ
อืม
เกี่ยวกับโทรศัพท์ดีละ
โทรศัพท์พี่น้อง
อ่า ฝันว่าโทรศัพท์นี่ มันล้วน
อืม
อ่ามันใส่งานหลายๆมันล้วนคือว่าโทรศัพท์มันจากได้ไม่กับบ่จัก
อ่า
มันเออเลอกับบ่จักพี่น้อง
อ่า
อ่า ตื่นขึ้นมาเบิ่งโทรศัพท์หน้าจอโทรศัพท์
อืม
อ่าเห็นตัวเลขเมืองเกิงเลย
โตเมืองเกิ้งพี่น้องกระดาษเขาอยู่ไหนเนาะ
อ่า เห็นตัวเลขเมืองเกิงเลย
อ่า
เนาะ
หากระดาษ
อ่าหรือว่าคิดหลายเพราะว่าโทรศัพท์มันใส่ทายมันอ่าอายุการใช้งานมัน
อายุการใช้งานมัน
อยู่ดีๆยามขึ้นมันจาก ห้องมันก็ห้อง อ่า มันจากว่ามันก็ว่าย่ามขึ้นพี่น้อง อันนี้ฝัน อ่าเห็นโทรศัพท์กับของเนี่ยหน้าจอดำปึ๊ดแล้วก็มีเลขอยู่ในหัน เด้อพี่น้องเด้อ คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขแนวทาง เนาะ ขึ้นเมืองเกิ้งสามตัวเลย เด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นตัวเมืองเกิ้งให้สามตัวเลย
เอาก่อนที่จะบอกนี่ต้องไปแบกซะก่อนเพราะว่ามันเป็นชุดแบกกระสอบมันจะเป็นของแท้ดิ
เฮ้อ เอา แบกอีกแล้วติ
ต้องแบกอีกซะก่อนค่อยบอกแนวทาง
โอ้ พี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อยกับเมื่อยแล้วเด้อย่างนี้อ่า
ชุดแบกกระสอบหน้าของแท้จะปล่อยแล้ว
เดี๋ยว
อืม
เอาแบกอีกแล้วพี่น้อง
อ่าเอา แบกไม่เลยพี่น้อง
เอา
อ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อ่า มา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 บัดนี้พี่น้องจะเปิดแล้วนะคะจะปล่อยแล้วสำหรับแนวทางชุดแบกกระสอบมหาเฮงแบกมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
คันบ่แบกกันจะว่าของปลอม
ของปลอมอีกนี่แบกอีหลีชุดแบกกระสอบอ้าวได้เวลาพอดี
โอ้โอ้โอ้ เต็มเต็มเลยพี่น้องเอา
อ่า
ตัวเลขที่ว่าเห็นตัวสามตัวเมืองเกิงอ่ะ
อ่า
เด้อพี่น้องเด้อสามตัวเมืองเกิงเลย มีหนึ่ง
มีหนึ่ง
มีหก
มีหก
มีเก้า
มีเก้าอุ้ยพี่น้องเป็นยังไง
โตดำดำพี่น้อง ว่าเป็นตัวแดง
อ่า
ขึ้นเมืองเกิ้งสามตัวเลย
อ่า
หนึ่งหกเก้าครับ
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอานี่คือชุดแบกกระสอบ ชุดแรก
ชุดแบกกระสอบยกมา
อ่า เดี๋ยว มีอีกชุดหนึ่ง
อืม
รอโค้งชุดไทย
รอโค้งสุดท้าย
เพราะว่าอาจจะเป็นสองตัวก็ได้
อืม
เด้อพี่น้องเพราะว่าพ่อหน้าจอนี่คือสามตัว
สามตัว
อีกได้สามตัวแต่ว่าปัดไปอีกเลื่อนไปอีกมันไปเห็นอีกพี่น้อง
เออ เห็นอีกว่ะ
แต่ว่า กดรอไว้
กดรอไว้กดรอไว้
อ่ามาใส่
อ้าวยกจังเลยพี่น้องผู้แบกกระสอบนี่ต้องมีกระสอบความของแท้
เอาปตัดให้เพิ่นเนี่ย
ตัดตัวไหนล่ะ
เอาหนึ่งหกหนึ่งเก้า
โอ้ตัดไปแล้วดิให้ชดนั่นหนึ่ง
อ่ะ อย่าลืมตัดได้พี่น้องหนึ่งหกหนึ่งเก้าไปกลับพร้อมแล้วก็หกเก้า
หกเก้า
เนาะ เน้นๆก็คือหกเก้า
หกเก้าพี่น้องหกเก้า
เด้อพี่น้องสุดแบกกระสอบ
อ้าวแบกกระสอบ
รออีกโค้งสุดท้าย
อืมฮะ
จะเป็นตัวไหน
แคปภาพของแท้พี่น้องต้องมีกระสอบ
อ่า
ชุดแบกกระสอบแตกตึม
เออ ชุดแบกกระสอบพี่น้องสามตัว
อ่า แต่ว่ารออีกโค้งสุดท้าย
มีอีกครับ
มาให้จะฟันให้อีก
มีเลื่อนไปอีกหน้าจอหนึ่งเห็นอีกคือกัน
อ่า
รอติดตามพร้อมๆกันครับ
อ้าว
อ่าสำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เอาเฮงๆปังๆครับผม
ขอบคุณชุดแบกกระสอบ
อ่าเต็มๆเลยพี่น้องเอาเต็มๆเลย
อืม
อ่า เต็มๆเลยงวดนี้